สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้ดำเนินการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรไปแล้วจำนวน สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบหก ราย รวมเนื้อที่กว่า สามสิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ล้านไร่ จากพื้นที่ที่ต้องดำเนินการปฏิรูปทั้งหมดกว่า สามสิบแปด ล้านไร่เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ สปก.จึงได้ดำเนินการปิดพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบการใช้ประโยชน์ที่ดินรายแปลงของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน
การปิดพื้นที่เป็นรายอำเภอเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าในพื้นที่อำเภอนั้นที่เป็นเขตพื้นที่ดำเนินการปฏิรูปที่ดินนะคะมีการจัดที่ดินไปให้เกษตรกรแล้วเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้จัดให้กับเกษตรกรอีกเท่าไหร่นะคะในส่วนที่ยังไม่ได้จัดเราก็จะรู้ในเบื้องต้นว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีพื้นที่บางส่วนที่อาจจะใช้เพื่อกิจการสาธารณูปโภคหรือใช้เพื่อกิจการเกี่ยวเนื่องสนับสนุนการปฏิรูปที่ดินที่ยังไม่เข้ามาสู่กระบวนการ การตรวจสอบอันนี้มันก็จะทำให้เรารู้พื้นที่ที่เราจะบริหารจัดการต่อไปในเรื่องของการผิดพื้นที่ที่เราใช้เทคนิคภาพถ่ายทางอากาศเข้าช่วยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ศูนย์สารสนเทศหรือสำนักจัดการแผนที่และสารระบบที่ดินที่ทำการตรวจสอบก็จะส่งข้อมูลมาให้สำนักกฎหมายตรวจสอบการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ไปด้วยในคราวเดียวนะคะมันจะเห็นภาพในมุมกว้างว่าในพื้นที่เกษตรกรรมที่เราได้จัดไปแล้วมันจะมีสิ่งปลูกสร้างมีอะไรอย่างอื่นๆที่มันคล้ายๆเป็นการชี้เป้าอะว่าพื้นที่เนี้ยคาดว่าอาจจะมีการปฏิบัติไม่ถูกต้อง
ความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมถือเป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินต้องมีความรู้ความเข้าใจเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจและแนวทางการพัฒนาของสปก.สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม